พี่มาแล้วมาแล้วเซียนมาแล้ว โอ้ยไพ่เซ่
ไปสิ
อ่าไพ่เซ่เลย
ไปสิ
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่
คือคือคือ
ไปสิ
หมู่ผู้ใดว่าได้หลาย
เออ มาตัดขาเลย
ผู้ใดว่าได้หลายต้องเบิ่งผู้นี้เลย
โอ้ยยังมีตัดขาเลยโอ้ยยังมีก็โอ้ย
ป้า
โอ้ยดอกงามดอกใหญ่เนาะ
นี่ล่ะที่หนึ่งขนาดตัดขาได้นี่
โอ้
คันบ่ได้ตัดขานี่สิซ้ำเด้
โอ้ย งานหนึ่ง
ไอ้งานน้ำก่อยผู้เจ้าแล้วล่ะ
แม่แต่เกณฑ์เอาไปทันนะดิ
เจ้าเบิ้งผู้ออกก้อนหมู
ถอนเอาเลย ถอนเอาเลย
ไอ้ยังก่อน
อันนี้ออกก้อนหมูได้นี่
ออกไอ้อันนี้สตาร์ทก้อนหมูได้เนี่ย
เออไปลู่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 ผู้ยางน้ำดักเลย
นั่นที่ล่ะ
ไอ้ตัวดอกงามจริงเว้ยดอกใหญ่
เราเห็นก่อนดิก็เลยย่างไปหาว่าเป็นหยังเบิ่งหยังมาทางนี้เลยไปเห็นแล้วอ๋อมันปลาเจ้าของบ่ทันฮู้ที่แรกว่ามันคือปลาไหนพอไปเห็นอันเพราะว่ามีห้อยตัดขาไว้แม่นแท้อันของเมื่อวานนี่
เออ
เอาไปละ
ตะเกียนว่า โอ้โอ้ว่ะมามาว่ะ
เบิ่ง
เจอเฉยเลย โอ้
แฝดสี่แฝดสามแฝดสี่
ๆแบบฟิว
เอ้ย
อ้าวเอาค่ะ
แฝดแฝดแฝดสี่
เออนั่นแหละสวยเขานี่
โอ
วาง้ที่อันที่อันที่วางเลย
หาได้น้ำเพิ่นอยู่ดอกน่ะโอ้
แล้วสาวมาจับซอยข่อยไหม
พอได้มวนพอได้เว้าเนาะหัวมวน
เอาก็นี่แหละเขาเรียกว่าม่วนน่ะ
เออ